น่ารักสดใสชวนใจเต้นกันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เมื่อฐิสาวริฏฐิสา ได้ไลฟ์ TikTok ล่าสุดในวันที่ สิบสอง มิถุนายน งานนี้บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าทำเอาเรือจิ้นกันฐิสาพายไม่ยั้งไปอีก เมื่อฐิสาถูกถามค่ะ ว่าตอนนี้เปิดใจหรือยัง ฐิสาก็ไม่ได้ตอบตรงๆหรอกนะคะ แต่ร้องเป็นเพลงขึ้นมาค่ะว่า เปิดใจให้เธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย คำตอบแบบนี้เปิดใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ แล้วเปิดใจให้ใครคนไหนนะ ใช่คนที่บอกบอกไอ้นี่หรือเปล่า
เปิดใจให้เธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย พี่สิงห์เป็นพี่เรื่องว่ารักพี่สอบ เคยค่ะ เคยไปเคยไปเซี่ยงไฮ้ แต่ว่าที่สาวก็อยากกลับไปอีกรอบอยู่นะ <laughs> ไม่ ไม่ต้องตื่นให้เช้าอย่างใครเขา จงตื่นเอาเท่าที่เราจะตื่นไหว ขอที่มาอันนี้ไง ไม่ต้องไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา <laughs> จงบินเอา อะไรต่อนะ เท่าที่เราจะบินไหวใช่ไหม ไม่แน่ใจ เรือวันเดอร์ยังยังไม่มี อายุวันโนสุขังพระลังสาธุเก้าเก้าพี่มารีขอบคุณค่ะ แล้วมันเป็นท่านี้พอดีด้วยนะ ขอบคุณพอดี ขอบคุณค่ะพี่มารีไม่ต้องจำชื่อรายการ ไม่ต้องจำชื่อรายการอย่างใครเขา จงบอกเอาเท่าที่เราจะจำไหว ไม่ต้องเทให้บ่อยอย่างใครเขา เทเอาเท่าที่ทิจะเทไหว พี่ชอบก็แค่ดูของสวัสดีค่ะ เทอีกแล้ว เทอีกก็เทไป จะเทเทเท่าไหร่ก็เทเลย จะแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหนจะแค่นี้ฮะแค่ไหนก็รักเธอ ช่วงนี้ทุกคนดูเจ้าบทเจ้ากลอนกันนะพวกเรา ไม่ต้องมิดให้น้อยอย่างใครเขา จงมิดเอาเท่าที่น้อยเอ้ยเท่าที่เราจะมิดไหว จะคนนอกคนในก็มิดไป ได้มากน้อยยังไง ยังไงดี ได้มากน้อยยังไง มิจิเอ่ย ค่ะพี่จำมีสักบทกลอนไหมคะ แต่งสู้กับคนในห้องค่ะวันนี้วันนี้ทุกคนดูอยากแต่งกลอน สามัคคีเวลาแข่ง พี เค เอ่ย <laughs> อุตส่าห์ อุตส่าห์หาท่อนจบให้จนได้นะพี่จำพี่มาขอบคุณใจส้มค่ะทำไมทุกคนไม่แต่งให้จบ อ๋อใบยังไงให้ถูกเท่านั้นพอ